การเหวี่ยงเบ็ดโดยที่ปลาไม่ติด Energy ก็ลดนะครับ นี่เดี๋ยวเราดู Energy 18 นะ การเหวี่ยงเบ็ดครั้งนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Energy ลดเท่าไหร่นะ อ่ะ ลดไปประมาณ 7 นะครับผมนะ จาก 18 เป็น 11 นะ แม้ว่าเราเหวี่ยงคืน Energy ก็ลดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย พยายามตกให้ได้ทุกรอบนะ โห วันนี้เราโชคดีมากครับ ของขวัญครับ แต่ว่าที่จะพอหรือเปล่า เพชรขายได้500นะ รู้สึกน่าจะ500นะครับ เอาไปบริจาคก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปขาย ผมแนะนำให้เอาไปขายก่อนนะ ส่วนนี้ trident นะครับ นี่เป็นอาวุธด้วยนะ โห เป็นอาวุธด้วยนะฮะ From the sea เออ ดีได้อาวุธมาฟรีนะ เฮ้ยแต่ผมไม่เคยเจอนะ ผมไม่เคยเล่นเจอเลยนะ อาวุธก็วิธีใช้ก็กดแตะ แตะที่อันนี้นะครับ trident แล้วเดี๋ยวมันถ้ามี monster มันจะฟันเองนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ ก็นี่ครับ ถ้าเที่ยงคืนเนี่ยผมแนะนำให้เดินกลับได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ โดยประมาณนะ ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยคืออย่าสายกว่านี้ครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเดินพอสมควร ผมจะเอาเพชรไปขายนะครับ กระป๋องนี้ก็ขายได้แต่มันก็เติม energy นะครับ หรือจะเก็บไว้ก็ได้นะ กระป๋องโจจ้าที่ตกได้จากตกปลานะครับ ผมเอาไปขายดีกว่านะ เออ นะ โอเค เอาของไปเก็บก่อนนิดนึง นี่เราเจอ monster ด้วยเรา trident มาจัดการหน่อยนิดนึงนะ นี่ครับ โอ้โห ได้ของมาเพิ่มได้ mix seed มาอีกแล้วไฟเบอร์นะครับ มันจะ drop พวกไฟเบอร์นะไอ้พวก monster พวกเนี้ย ไฟเบอร์นี่มีประโยชน์มากนะ ผมแนะนำเลยนะ เออ เก็บไว้เยอะๆนะครับไฟเบอร์เนี่ย เอาไว้ craft ต้นชานะ โอ้โห แบบสุดๆนะ นี่ มีอีกไหม monster นะ หลบอยู่ไหนอีกนะ หมดแล้วเหรอ โถเอ้ยนะครับ เมื่อวานมาอย่างเยอะนะครับ วันนี้พอเรามีว่ามาละนะ พอวันนี้มีอาวุธหนีนะ โดน trident เราไปแล้วหน่อยเนี่ย นี่ไฟเบอร์มาอีกแล้วนะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเจตัดจบวันนี้ไปครับ ผมประกอบการวันแรกนะครับ เลเวลตกปลาผมเป็นเลเวล2ครับ แล้วก็เงินครับนี่ อันนี้อันละ25 บาทนะ เออ แล้วก็เพชร750หรอ เฮ้ย ผมจำราคาผิด ไม่ใช่500แล้วหรอ เออ ราคาเยอะอยู่นะเพชรอะ หรือจะไปบริจาคก็ได้ผมแนะนำช่วงแรกเนี่ยต้องหาตังค์เอาเงินมาปลูกก่อน ปลูกพวกนี้ก่อน อันนี้ฝนตกครับ ฝนตกก็เราไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ สบายอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมทำอันนี้เพิ่มนิดนึงนะ ก็คือเอาตรงไอเนี้ย เอาเนี้ยมาปลูกเพิ่มนิดนึง เพราะวันนี้ฝนตกด้วยไม่เสีย energy ในการรดน้ำนะ ส่วนปลา เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไปก่อนนะ อันไหน อันนี้กดลูกศรทางด้านขวาบนนะครับ กดได้เลยนะ อันไหนที่มันเหมือนกันมันก็จะไปรวมกันเลยนะ อันนี้ผม bundle นะครับ เข้า Stardew Valley Wiki นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกเนาะ กดคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ search คำว่า bundle นะครับ bundle นะครับ นี่ครับขึ้น bundle มันต้องมีตัว S ด้วยนะ โอเค ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ bundle craft room นะครับ เข้ามาที่ craft room แล้วก็ดูของนะครับเนี่ยครับ จะมีอันนี้ที่ต้องใช้นะ อันนี้ก็เก็บตามที่อยู่ตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ พืชพวกนี้ครับ เก็บให้ครบ 4 อันนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้นะ โอเค แล้วก็จะได้รางวัลเป็น Spring Seed นะครับ ส่วนนี้ต้องรอฤดู summer นะ มันถึงจะมี Grape Spice Berry Sweet Pea นะครับ ส่วนนี้จะเป็นต้องรอเป็นช่วง Fall นะครับ Common Mushroom Wild Plum อะไรครับ ต้องรอ อันนี้จะเป็น Winter ก็ต้องรอ Winter ถึงจะได้มี Winter Root อะไร Crystal Fruit อะไรครับ ถึงจะปีหนึ่งอ่ะ น่าจะทำ quest น่าจะเสร็จพอดีนะ ประมาณนั้นครับ ตัวนี้ก็เป็น bundle ต่างๆ แต่ผมอยากให้ซีเรียสเรื่องพวกของที่เป็นพืชนะครับ พืช เพราะว่าพืชมันจะปลูกได้ตามฤดูไง เราไม่สามารถปลูกฤดูอื่นได้ แล้วก็ปลาบางชนิดที่จับได้เฉพาะฤดูนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะค่อนข้างซีเรียสตรงนี้นะครับ กับพืชที่ว่าหาตามทางเดินอะไรเงี้ยครับนะ โอเค Spring Crop Bundle นะครับ จะมี parsnip green bean แล้วก็ cauliflower potato ที่เราจำเป็นต้องปลูกนะครับใน spring crop นะครับ ส่วน summer ก็จะเป็นพวกนี้ แล้วก็จะมีของรางวัล แล้วก็มันจะมีแบบเป็น quality crop bundle ก็คือสำหรับเป็นพืชที่มันติดดาวทองนะ ก็ต้องมี parsnip ก็คือในฤดูแรกเนี่ย เราจะปลูก parsnip ได้ ให้เอาปุ๋ยนะครับไปลง parsnip นะครับ ให้ parsnip มันกลายเป็นดาวทองนั่นเองครับ เราจะได้เสร็จ community center ได้ไวนั่นเองครับ โอเค Animal ก็ต้องรีบหาเงินเพื่อจะได้ทำคอกใช้เงินเยอะอยู่นะครับทำคอกวัวแล้วก็ซื้ออาหารสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่ซื้ออาหารสัตว์ซื้อสัตว์มาเลี้ยง แล้วก็ให้มันซื้อสัตว์มาเลี้ยงให้เต็ม แล้วก็มันก็จะได้ของออกมาเป็นพวก milk แล้วก็อัปเกรดคอกนะครับอัปเกรดคอกอัปเกรดเล้าไก่นะไอ้พวกนี้ก็เป็นเกิดจากเราเอาไปแปรรูปของไปแปรรูปแล้วก็มีแอปเปิลต้องปลูกต้นไม้ด้วย แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้เป็นผลไม้เราถ้าเราปลดล็อก greenhouse เนี่ย house ครับ greenhouse ได้ เราก็สามารถปลูกต้นไม้เนี่ยไว้ใน greenhouse ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องตามฤดูนะครับ นั่นเอง มันจะมีบอกว่าฤดูไหนที่มันจะออกผล แต่ว่าช่วงแรกอ่ะมันไม่มีตังค์หรอกนะครับเนี่ย spring apricot เงี้ยเราไม่มีตังค์หรอก หรือว่าเราจะหาจากในถ้ำที่เป็นค้างคาวก็ได้ให้เลือก fruit นะครับ อย่าไปเลือกเห็ดนะถ้าอยากทำ community center ให้มันจบไวเนี่ย ให้เลือกเป็นผลไม้นะครับ อย่าไปเลือกเห็ดนะ Fish อันนี้เป็นพวกปลา bundle เราก็ดูว่าอันไหนเป็น spring นะ spring ก็จะมี sunfish ที่เราตกได้ตอนนี้มี sunfish sunfish ก็จะมี spring กับ summer ส่วน catfish มันจะมีสองมี secret wood secret wood เราก็ต้องไปทุบไม้ ทุบไม้ แต่เราต้องอัปเกรดขวานนะ เป็นขวานเงินก่อนนะครับ มันอัปเกรดขวานเป็นขวานเงินถึงจะไป secret wood ได้ แล้วก็จะตกในที่ spring กับ fall ที่มันเป็นช่วงที่ฝนตกนะ spring กับ fall ช่วงที่ฝนตกเท่านั้น ซึ่งค่อนข้างน้อยนะในแต่ฤดูที่ฝนจะตกนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยเราต้องรีบออกแต่เช้าเพื่อไปตก catfish มาเลยทำ community center นะครับ แล้วก็สามารถ ใน summer ในช่วง Secret Wood นะครับ แต่ต้องทำขวานก่อนถึงจะเข้า Secret Wood ได้นะ ผมแนะนำขวานอย่าเพิ่งไปอัพก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ปลาฉาดผมเจอแล้วนะครับ ในสปริงนะครับ9โมงเช้าถึง 2 AM นะครับ 2 AM ก็9โมงเช้าถึงตี 2นะ ก็อันนี้เจอง่ายมากนะครับ แต่เฉพาะเจอในช่วงที่ฝนตกนะครับ แต่ว่าเจอได้ 3 ฤดูไงมันก็เลยโอกาสไม่ได้ซีเรียสมาก ส่วนปลาเทานะ tiger trout ก็พบที่ ฤดู fall กับ winter นั่นเองครับ เป็นช่วงฤดูที่ 3 กับฤดูที่ 4 นะ โอเค แล้วก็จะมีเวลาระบุอยู่ ส่วนอันนี้ largemouth bass นะครับ ก็พบใน Mountain Lake นะครับ ทุกฤดูเลยนะครับ6โมงเช้าถึง1ทุ่มนะ สปริงนี่มีปลาคาร์ฟถ้าตกได้ก่อนก็ดีนะครับ ใน Mountain Lake นะครับ เวลาไหนก็ได้ อันนี้เจอง่ายมากปลาคาร์ฟนะครับ spring summer อะไรเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราไปหาปลาตัวอื่น เดี๋ยวปลาคาร์ฟมันก็จะติดมาด้วยนะครับ ส่วน bullhead bullhead ก็ไปที่ Mountain Lake นะครับ Anytime all season นี้ก็จะเจอง่ายเหมือนกันนะ แต่ต้องเป็นเบ็ดตกปลาที่มันอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะ ไม่ใช่เบ็ดตกปลาแบบ training rod เนี่ยหาไม่ค่อยเจอนะบางตัวนะครับ ส่วน sturgeon นะตัว peak เลย sturgeon เนี่ยที่ต้องอัปเกรด เบ็ดเลเวลตกปลาให้มันไว เพราะว่า จะได้ตก sturgeon ได้ด้วยใน summer แล้วก็ winter นะครับในเนี่ย Mountain Lake 6โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับ ส่วนซาดีนผมได้และสปริงอันนี้เจอค่อนข้างเจอในทะเลเนาะ ocean นะครับทูน่าไอทูน่า red snapper แล้วก็ tilapia เนี่ยมันจะเจอใน summer summer นี่จับให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ red snap เนี่ยจะเจอเฉพาะฝนตกนะ summer นะครับ อย่าให้พลาดนะ เพราะว่าเวลามันมีไม่เยอะนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมี walleye walleye ก็จะเจอในช่วง fall นะ fall พบใน river แล้วก็ mountain lake แล้วก็ cinder sap นะครับ cinder sap forest 10 เที่ยงถึงตี 2ครับใน fall winter ถ้าใช้ rain totem rain totem ก็ช่วยในการให้มีฝนตกนั่นเองครับ อันนี้พบเฉพาะช่วงฝนตกนะ ก็เล็งไว้ด้วยว่าช่วง ฤดู fall เนี่ย ฤดูฝนเนี่ย ฤดูฝนเนี่ยให้ เนี่ยครับ walleye นะครับแล้วก็ bream bream เจอในแม่น้ำนะครับ ทุก season นี้ผมเจอแล้ว bream ส่วน eel นะครับ eel แนะนำจริงๆ ถ้าเลเวลขึ้นเร็วนะครับ ตก eel เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ช่วงฝนตกใน ทะเลนะ เดี๋ยวมันจะมีแหล่งตกปลา eel อยู่นะ ตรงโขดหินโขดหินหนึ่งนะครับ4โมงเย็นถึงตี 2นั่นเองครับ นี่ก็ประมาณนี้ ส่วนในพวก lobster crab crayfish อะไรพวกเนี้ย ไอพวก cockle mussel อะไรเงี้ย พวกเป็นหอย oyster อะไรอันนี้เจอตามชายฝั่งเนาะแล้วก็แวะไปดูบ่อยๆ แล้วก็ดูว่ามีชายฝั่ง ส่วน snail crab lobster crayfish crab อะไรพวกนี้สามารถเจอตรงบ่อเลี้ยงของเรานะครับ เดี๋ยวเราต้อง craft บ่อเลี้ยงหน่อยนะ ประมาณนี้ส่วนปลาพวกนี้จะเป็นปลา special fish bundle อันนี้จะค่อนข้าง อย่างเช่น goldfish เนี่ยต้องไปถึงถ้ำ เข้าถ้ำเหมืองอะถึงชั้นเลเวล 20 มันจะมีน้ำอยู่นะครับ ให้ตกปลาจะเจอ goldfish ส่วน sandfish ต้องปลดล็อก desert ให้ได้ desert นี้ต้องใช้เงินสูงมาก กว่าจะปลดล็อก desert น่าใช้เงิน หลายแสนอยู่นะ ถึงจะจบ ถึงจะจับ sandfish ได้มันจะมีบ่อน้ำอยู่นะครับ พบได้ทุก season เลย แล้วก็ Secret Wood ถ้าเราได้ขวานเงินแล้วก็ไป Secret Wood ไปหา Wood Skip ได้เลยนะ แล้วก็ Forest Farm ด้วยนะครับ ส่วน Puffer Fish จะพบที่ Summer ในช่วง ฝนไม่ตกก็คือแดดออก เที่ยงคืนถึงเอ้ยไม่ใช่ เที่ยงวันถึง4โมงเย็นนะ ช่วง Summer Puffer Fish นะ โอเค ประมาณนี้ครับ ทันนะ ที่ผมแนะนำไว้ เพราะว่าถ้าตกไม่ทันเนี่ย มันต้องเลื่อนไปปีหน้าเลยครับ กว่าจะทำ community center เสร็จนะครับ ภายในปีแรกนะ ผมตั้งเป้าไว้ว่าคลิปผมอะ community center แต่ผมรู้แหละว่ามีต้นหนึ่งที่ เฮลี่ชอบนะ ให้เฮลี่ก็ได้หรือว่าให้ แม่ของอาบิเกลครับ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ ให้แม่อาบิเกลก็ได้ เพราะว่าพอแม่ของอาบิเกลนะครับ ขึ้น2ดาว พอแม่ของอาบิเกลขึ้น2ดาว เราจะได้สูตร craft ต้นชานั่นเองเอาไว้ฟาร์มหาของครับ อันนี้ขยะก็ค้นได้นะเผื่อเจอขนมปังอะไรเงี้ย เนี่ยต้นเนี้ยสามารถ ให้เฮลี่นะครับเฮลี่ชอบมากเลยต้นนี้ครับ daffodil เนี่ยชอบมากเลยเฮลี่นะ หมดหรือยัง มีซ่อนตรงไหนไหม มันจะซ่อนตาม map น้ำเนี่ย หมดแล้วแต่ผมนะครับ ต้องการปั๊มเงินก่อนนะ ส่วนเรื่องความรักไว้ที่หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest นะ เป็น quest เฮ้ย เป็นวันเกิด อันนี้จะเป็นวันเกิดก่อน แล้วก็จะมี quest ด้วยนะอันเนี้ย เฮลวอนนะครับ นี่ครับก็จะเป็น quest มารับได้นะ เฮ้ย วันพุธปิด โหยทุกรอบเลยขนาดปิดอาทิตย์ละวันนี่แจ็คพอตบ่อยมากเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะ โอเคเดี๋ยวผมไปตกปลาต่อนะ ปั๊มเวลกันครับ ผมเวล2แล้วนะนี่ ตกปลาครับ ขึ้นเวล2ละ โอเค ไปต่อกันเลยครับ รีบตกก็เวลก็ยิ่งขึ้นเร็วครับ อันนี้ครับเป็นขยะนะครับ ชื่อ trash นะครับเนี่ยนะ ทิ้งได้เลยนะครับ อย่าไปเก็บไว้นะครับนะ เยอะครับ ส่วนถ้าใครได้ของเป็นโทปานะครับ สามารถเอาไปที่ห้องสมุดนะครับ เอาไปบริจาคนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับวันแรกๆเอาไปขายนะครับ ได้เงินเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับโทปาสนั่นเองนะ โอเค เราเข้าบ้านไปก่อนนะ โอเค เราไปดูกันครับว่าราคาได้เท่าไหร่นะโทปาสนะครับ Fishing ผมเลเวล3แล้วนะ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย โทปาสอันหนึงก็ 80 บาทนะ 80 บาทก็โอเคอยู่นะนะ ถ้า 5 บาท 10 บาทนี่มันน้อยไปนะฮะ โอเค ไปวันที่ 4 กันต่อเลยครับ พอเลเวล3นะครับ ก็วิลลี่เขาจะส่งจดหมายมานะ บอกว่ามี Deluxe Fishing Pole ก็คือมีเบ็ดตกปลา รุ่นที่มันดีกว่ารุ่น ดีกว่าดีขึ้นเนี่ยครับนะ แล้วก็มีเบ็ดก็คือไอตัวเนี้ยน่าจะใส่เบ็ดได้แล้วนะ จะช่วยให้ตกปลาได้เร็วขึ้นเห็นไหมเบ็ด to make fish bite faster นะก็ไปซื้อมาก็ได้นะ โอเค ไอที่เบ็ดที่ใช้เบ็ดก็เป็นเนี่ยไอสีเนี่ย อันนี้คือเบ็ดเอาไว้ใส่กับ เอาไว้ใส่ในเบ็ดนะครับ ลากเข้าไปนะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ ตอนนี้เรามี1,000 กว่าบาทนะครับ แต่เราต้องวันนี้ ดูแลทุกขอโทษที่โจ๊กอันนี้ช่างมันนะ อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่โรบินนะ คือเราวันเนี้ยเราต้องหาพืชมาปลูกเพิ่มนะ เราพูดพืชที่เราจะปลูกเนี่ย ต้องเอาไปใส่ community center ได้ด้วยนะครับ ก็คือจะต้องมีล็อตของ community center แล้วก็ล็อตที่หาเงินนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะ craft กล่องนะครับสำหรับตกปลาโดยเฉพาะเป็นแยกประเภทปลาไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ปนกันนะ ก็ไม้50อันครับ อันนี้ก็หาไม้50อันก่อนเลยครับ อยากจะแนะนำนิดนึงครับ sap อันนี้มีประโยชน์นะ เอาไว้ผลิตเป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้ไม่รู้ได้ยัง อันนี้เวล3ก็จะได้ crab pot แล้ว crab pot เนี่ยเอาไว้ใช้ เอาเบ็ดเนี่ย เอาเบ็ดอันเนี้ยไปวางไปหย่อนไว้ใน crab pot ที่เรา craft ใช้ไม้40อัน แล้วก็ iron bar 3อัน craft ปุ๊บวันถัดไปก็จะติดกุ้งติด ปูอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ทำ community center ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ craft เดี๋ยวผมค่อย craft แล้วกัน เพราะว่า มันไม่เกี่ยวว่าฤดูไหนมันจะได้อะไร มันคือได้เหมือนกันทุกฤดูนะ อ๋อ sap นะครับ sap ก็คือเอาไว้ craft เป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ย แล้วพอเอาปุ๋ยไปใส่พืชเนี่ย พืชจะมีโอกาส ผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่เราได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นติดดาวขาวดาวทองดาวม่วงอะไรครับนะ น่าจะติดดาวขาวดาวทองอะไรเงี้ย สุ่มเอานะ แต่ว่าตอนนี้ผมยัง craft ไม่ได้ต้องเก็บเกี่ยวพวกนี้ก่อนมันถึงจะเริ่ม craft ได้ แต่ว่าเนี้ย sap ผมจะเก็บไว้ก่อนนะจำเป็นมากนะครับ อย่าไป จริงๆมันขายได้ละ2 บาท แต่ว่า เก็บไว้เถอะครับนะ เอาไว้ทำปุ๋ยดีกว่านะ หา ดาวนะครับดาวเพราะว่า Community Center เนี่ยมันจะมีข้าวโพดต้องเป็นดาวเหลือง parsnip ต้องเป็นดาวเหลืองอะไรครับใส่ใน Community Center ด้วยนะโอเค เดี๋ยวผมครับกล่องไม้ก่อนโอเค50พอดี ครับก่อนเลยนะ แยกไปเลยครับอันไหนเป็นสีอะไรนะผมจะแยกอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเอาไปรวมเฉยเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทั่วไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมจะแยกเป็น กล่องที่สำหรับปลาโดยเฉพาะ เผื่อตรงไหนจะได้ดึงกลับมาได้เลยนะอันนี้จะเป็นสีฟ้าๆหน่อยนะ การเล่นก็ประมาณนี้ครับนะแยกหมวดหมู่นะครับนี่สีเข้มเลยก็ได้นะแล้วแต่สีที่ชอบนะ อันนี้ข้างบนเราก็จะเป็นแบบที่เราทำ quest ได้นะ โอเค คือทุกคนน่ะต้องโดนกามากินผลิตมากินพืชผลของเราอะทุกคนอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บพืชผลน่ะเลเวลมันจะไม่ up พอเลเวลไม่ up เราก็ craft หุ่นไล่กาไม่ได้ ยังไงก็ต้องโดนกากินอยู่แล้วก็ยอมเสียสละไปนะ ก็ขอให้มันกินอันที่มันถูกแล้วกันถ้าเราจะปลูกอะไรเงี้ยนะ โอเค